ลายกระแส ลายมัน
ค่ะ
ลายขาย
ค่ะ
อันไหนขายดี
ในกระแสขายดีอยู่นะคะ
บ้านขายดีครับช่วงนี้ครับ
ลายมัน
ลายขาย ก็ขายลายที่เราชอบครับ ที่เราชอบดูแล้วสวยแล้วเราใส่
Action
นี่เป็นลูกค้าวันนี้
ใช่ถามพ่อค้าดิพ่อค้าอะไรขายดี
Everything by New สวัสดีทุกคน ตอนนี้นะฮะเราก็มาอยู่ตลาดปัฐวิกรณ์มาก็คือเป็นวันพฤหัสฮะพฤหัสบดี โอ้คนก็จะบางเบาเดินสบาย คนไม่ค่อยเยอะนะเพราะว่าตลาดปัฐนี้เขาเปิดทุกวันนะฮะนิวก็เลยอยากจะมาทำแบบคอนเทนต์ลายแบบไหนเนาะพวกลายในกระแส ลายมันลายขายนะฮะสามแบบนี้นะ อันไหนคือขายดีขายคล่องได้กำไรท่วมๆโอเคนะจ๊ะเดี๋ยวเราไป หาร้านพ่อค้าแม่ค้าคุยกันจ้าโอเค แต่แล้วมาเจออะไรเนี่ยร้านอ้ำเหรอคะ อะไรนะอันอุ๊ยร้านอันวินเทจนี่เคยเห็นเขาเป็นแบบเซเลบแม่ค้านะคะคนเนี้ยสวัสดีค่ะชื่อน้องอันเหรอ
ใช่ค่ะ
ร้านดูโดดเด่น
ขอบคุณค่ะ
เยอะมากๆนะฮะร้านอุ้ยอ้าว
ไฟดับของแรง มาแล้ว
มาแล้วค่ะเมื่อกี้ไฟดับนะทุกคนอ่ะ
พี่นิวมาไง
เออไม่เกี่ยวหรอกมาฝนมันตกนะอ่ะพี่นิวอยากรู้ว่า
ไฟดับเลย ถ้าร้านหนูนะคะหนูยกให้
อ่าฮะ
นายในกระแส
แบบไหนไหนยกตัวอย่างสิไหนไหน
ก็ อย่างเช่นพวกวงเนี่ยค่ะคีฟไอรอน เมทัลลิก้าอะไรแบบเนี้ยขายจะขายได้ทั้งออนไลน์ แล้วก็หน้าร้าน
แล้วก็ออสซี่นี่ก็ถือว่าเป็นกระแสนะ
ดีกว่า ใช่ค่ะออสเฟสบอกว่าอะไรอะ 3D ก็มาช่วงนี้
โอเค
3D Emblem ใช่
เป็นไงบ้างอะกระแสมะ
ตัวนี้ก็เดือดค่ะ
อ๋อเดือดอยู่
เดือดอยู่ล็อกซอมบี้
อ่าฮะ
90 แล้วก็จะเป็น
อ๋อ
Stussy ซี่ 90 นะ
ที่ อันไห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 นมาดูซิ
Stussy จะ หายาก
อ๋อ
นี่ป้ายตัวนี้ป้าย 90 เลย แล้วก็ ตะเข็บเดี่ยว
อืม
ส่วนใหญ่ต่างชาติค่ะ ต่างชาติเขาจะเล่นกันเยอะอยู่ ที่นี่ก็จะมีต่างชาติมาเยอะ
อ๋อแปลว่าสตูซี่นี่ก็ถือว่าเป็นกระแสได้
ใช่ ใช่กระแสเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตัวนี้พี่แจ๊ดก็ใส่นะ การ์ตูนบักบันนี่เอแทส
โอ้วันนี้ไม่ต้องพูดถึงเขาเด่นอยู่แล้วลายทะลุ
ใช่ ใช่ เนี่ย
บอกว่าอุ้ยตอนนี้คือเขามานานแล้วเนาะก็ยังได้อยู่เนาะ
ใช่ใช่ก็ยังได้อยู่ค่ะ ตัวนี้ก็ Grateful Dead ลายนี้ก็ rare นะ หนูก็ไม่เคยเห็นนะ
โอเค
อันนี้ นี่
นะ
ตัวนี้ หลังสวย
โหกระแสร้านนี้เยอะเนาะ
<laughs> ขายในกระแสค่ะ
อ๋อ
พวกนี้ก็จะเป็นหัวผ้าล้วนๆเสื้อหนังก็มีเจมบอล007
อ่าฮะ ร้านอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ปัฐวิกรณ์โครงการใหม่อะค่ะล็อก
โครงการใหม่
ไอ A92 ติดกองผ้ากิโล80ค่ะ
อานสวัสดีครับอ่ะเรียบร้อยแล้วครับอุ้ยมาต่ออีกร้านหนึ่งดีกว่าทุกคน อ่ะป้า สวัสดีครับ เอาตรงนั่งก็ได้มานั่งนี้มานั่งนี้ อ้าววันนี้ป้าใส่เสื้อลาย
ค่ะ
Mountain เนาะเป็น Big Face ใช่ป่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โหอันนี้ตัวนี้พี่นิวก็มีนะฮะเพราะว่าตัวนี้
เหรอคะ
ลายนี้หา
ค่อนข้างจะ
ทั้งทางหายากเหมือนกันเนาะ
หายากหายากใช่
โนเป็นไงบ้างฮะร้านป้า ส่วนใหญ่ลายแบบไหนขายดี
ก็ส่วนมากจะวงขายพวก ไอรอน
ลายกระแสเนาะ
ลายกระแส
ลายกระแส
เนวาน่าก็
อ๋อพวกกลุ่ม
สลิปน็อต
นี้เนาะ
ใช่ค่ะพวกคอน
อ๋อ
ใช่ค่ะก็มีพวกลายการ์ตูนวัยรุ่นก็ชอบนะคะ
โอเค อ่าฮะแล้วราคาร้านป้าเป็นยังไงบ้างอะ
ราคาเหรอคะราคาก็
ราคาที่แขวนอยู่ข้างบนเป็นยังไงบ้างฮะ
อย่างการ์ตูนก็ประมาณ600 ขึ้น
อ๋อโอเคแล้วพวกกลุ่ม
ค่ะ พวกกลุ่มวงก็ประมาณพัน ประมาณ1,500 ขึ้น
ออก 1,500ขึ้นเนาะก็ยังไงติดตามป้าได้ที่
อ่า ตลาดสัตว์ โครงการใหม่
ในฐานะที่เป็นพ่อค้าเนอะ
อือฮึ
ลายกระแส ลายมันลายขาย
อ่า อ่าฮะ
อะไรขายดีท่วมกำไรคุ้ม
มีอะไรท่วมหรอ
ลายแบบไหน
มันก็อยู่ที่พ่อค้าแต่ละคนมากกว่าว่าแบบ
อืม
ของเขาว่าสายขายงานสายไหนที่เขาจะทำงานได้บางคนสมมติบางคนขายฮาร์เลย์ได้มีราคามันก็จะขายได้แพงบางคนขายมัดย้อมได้
อืม
มีลูกค้าประจำมีฐานลูกค้าเราก็ขายได้ราคาในส่วนของเขาบางคนไม่ได้ถนัดอะไม่มีฐานลูกค้ามันก็จะไม่ได้ราคาเราก็หาทางที่เราถนัดดีกว่า
ก็อยากเท่อยากเท่ขายหัวครับอยากได้ตังค์ขายหาง แค่นั้นเลยครับ <laughs> อยากได้ตังค์ด้วยขายทั้งหัวขายทั้งหาง
ส่วนมากเป็นงานการ์ตูนอนิเมะครับ
เป็นงานขายงานการ์ตูนประมาณเนี้ยครับเป็นงานขายในการ์ตูนก็จะมี เป็นพวกอนิเมะมัลตี้ อะไรนี้ที่ขายได้
เน้นเป็นพวกการ์ตูนนะครับการ์ตูน เป็นลูนี่ตูนตัวนี้ครับพวกเนี้ย
เดินมาอีกหนึ่งโซน มาดูกันนะฮะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เอามาแวะดูร้านนี้ดีกว่าอ้าวสวัสดีครับอุ้ยเราเคยเจอกันแล้วเนอะ
เจอแล้ว
แต่ทำไมวันนี้มาอยู่เป็นเอกเทศอยู่คนเดียวหรอ ยังไงบ้าง
แยกครับพี่แยก มาพอดีรุ่นพี่แบ่งล็อกให้ก็เลยมา แยกมาตรงนี้
ยังเป็น
สเก็ตเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ใช่ครับ
วันนี้ดีเลยอยากถาม สำหรับเราอะไรขายดี
ลายกระแสก็มีพระแม่ ลายพระแม่พวกเนี้ยซันตาครูซพระแม่อะไรเงี้ย ลาย
อ๋อ
ลายพระแม่จะขายดีตอนนี้
อืม
เป็นลายนี้แล้วก็ถ้าเป็นลายมันก็ แบรนด์ที่ขายดีๆก็มีพวก DGK DGK พวกเนี้ย แบบสไตล์แบบวัยรุ่น Y2K พวกเนี้ยจะขายดีงานพวกนี้จะขายดี
อืม อ๋อโอเค
เสื้อของผมทุกตัวจะซักรีดมาแล้วทุกตัว
ฮะพูดเล่น
จริงๆนี่
จริงเหรอ
ซักรีดทุกตัว
คือซักแล้วก็รีดอะไรอะรีดด้วยเตารีดเนี่ยเหรอ
ใช่ครับรีดโดยเตารีดซักรีดทุกตัวไม่ว่าจะถูกจะแพงผมซักรีดหมด
โอ้โห อืม
ซักรีดหมด จะเสื้อจะสะอาดทุกตัว
อย่างเรียบกริบสะอาด
ใช่ครับ
เหมือนใหม่พร้อมใส่ได้เลย เจอกันอีกแล้วครับ
แก๊งทีชี Streetwear ครับผม
แก๊งทีชิด Streetwear
ใช่ครับผม
ยังไงบ้างวันนี้เห็นเปลี่ยนหน้าผ้า
ก็วันนี้ก็เปลี่ยนหน้าผ้าใหม่นะครับ ของลงใหม่เนาะ
อ๋อโอเค
กางเกงเสื้อสเก็ต
อ่าฮะ
เสื้อวงเสื้อการ์ตูนใช่
ฮะ อยากก็รู้นะว่าตอนเนี้ย
ขายได้ราคาดีก็จะเป็นตอนนี้นะพี่ที่ผมขายง่ายๆนะวงง่ายๆเลย มันจะมี 90 อยู่ Smashing เนี่ย Smashing Pumpkin เนี่ยไอไลน์เนี่ยจะมี
อืม
90 อยู่ ใช่ แต่ของผมเนี่ยเป็นงานรุ่นใหม่เนี่ยป้าย Bay Island ป้าย Bay Island ลายเดียว 90 เลย ขายได้เรื่อยๆพี่พวกนี้ขายได้เรื่อยๆ
ขายเอาขายได้เรื่อย
Smashing Pumpkin อย่างเงี้ยอยู่ที่ 550 ง่ายๆ ราคาผมอย่างเงี้ยสำหรับคนงบน้อย
อืม ลายกระแสอะไรอีกที่ขายได้
ขายได้เหรอลายกระแสง่ายๆเลยนะ วัยรุ่นนะก็คือง่ายๆเลยของผมลายมัน120 อย่างเงี้ย Dickies นะ ตอนนี้ถ้าเด็กที่หันมาแต่ง Y2K อะไรเงี้ย
แล้วแบบนี้ถือว่าเป็นลายประเภทอะไรมันเหรอ
ลายมันพี่ง่ายๆ 120 ใช่
อ๋อ
เด็กวัยรุ่นมาถามหากันเยอะ
ครับ
ใช่ ถ้าเป็นวงก็เนี่ย Snoop Dogg อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เป็น repro ขึ้นมาใหม่ก็ 900 ไม่ถึงพัน มันไม่แตะหลักพันไงพี่ ใช่ แต่ถ้าตัวที่ถูกใจผมและที่ว่าผมได้มาแล้วเด็ดเด็ดเลยนะ ผมชอบ Dogtown ตัวนี้ Lord Dogtown ใช่เป็นหนัง ตัวนี้ที่ผม ดีใจมากเพิ่งเจออยู่ตัวเดียวเลย มันไม่ใช่ 90 มันเป็นหนังพี่ Lord of Dogtown สมมุติว่าคนเคยดูหนังเคยรู้ประวัติอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ากลุ่มเนี้ยอย่างที่คลิปที่แล้วที่ผมบอกไปว่า Powell Peralta อย่างเงี้ย
อืม
ที่เป็นเสื้อสเก็ตเนี่ยคือเป็นแก๊ง Dogtown เป็นอาจารย์ของ Tony Hawk อันนี้คือหนังประวัติมันเลย
อืม
ใช่ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะตามมาเรื่อยเลย ก็คือมี Tony Hawk มี Tony Hawk มีสเตซี่อ่ะที่เป็นเจ้าของแบรนด์
ครับ
Powell Peralta อะไรอย่างเงี้ยหนังประวัติมาเลย แล้วตัวเนี้ยผมเจอตัวแรกเลยที่ผมเจอ
อืม
ใช่ราคาก็หลักพันต้นๆแต่ถ้าบางคนไม่อินก็คือไม่อินเลยถ้าอย่างผมนี่คืออินมาก
ตามดูไอจีเหมือนเดิมแก๊ง
ได้ครับผมแก๊งทีชี Streetwear ครับผม
โอเคครับ
ใช่
จินตนานะคะ หรือว่า
ร้านที่ชื่ออะไร
ชื่อก็ยืดมือสอง by จินนี่ค่ะ
อ๋อที่
งานขายก็มีหลากหลายนะแต่ว่าช่วงนี้คนเขาจะมาดูแลเรื่องสุขภาพมากขึ้นเขาไม่ต้องไปซื้อตามช็อปหรือตามห้างนะคะเขาจะมาเล่นงานมือสองคือจะเป็นพวกแบรนด์กีฬาค่ะ มีจอแดนจอแดนนานๆจะหลุดมาที บางคนซื้อสะสมชอบลายไหนเขาก็สะสมไว้ค่ะ มันจะเป็นพวกแบรนด์กีฬาใช่ค่ะ
สรุปก็คือตอนนี้คือในส่วนของร้านพี่มันจะเป็นพวกงานประเภทงานแบรนด์กีฬาเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคนะฮะวันนี้นิวก็พาทุกคนมาแบบมาพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้านะฮะที่ตลาดปัฐวิกรณ์เนาะโครงการใหม่นะก็ลองดูนะฮะว่าลายแบบไหนที่คุณคิดว่าจะขายได้ไม่ว่าจะเป็นลายกระแสลายมันลายงานขายนะฮะจริงๆก็ขายได้หมดแหละฮะมันขึ้นอยู่ว่าคุณมีกลุ่มเป้าหมาย มากน้อยขนาดไหนเนาะนี่อย่างนี้ก็เป็นงานขายนะจ๊ะตัวนี้ก็คือตัวละ100 บาทคุณนะก็ลองดูแล้วก็ลองนำไปปรับใช้ให้เข้ากับ ร้านของคุณกับตัวของคุณเองแล้วกันคลิปหน้าเราจะพาไปไหนจะพาไปคุยกับใครนะก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆลงมาแล้วนะฮะบ๊ายบาย